Hey man, how the hell you doing? I've been just fine living life with the noose, and in my mind, all I hear is music. Watching your mouth move, damn you look stupid. I feel like everyone's a stranger. Small talk with your narcissistic neighbor. She's real hot, but they said to never date her.
สวัสดีครับ มาพบกับผมนะครับนิวช่องสาย24 แล้วก็เป็นที่ปรึกษาการขายนะครับของศูนย์ Honda Big Wing BRY Big Bike บุรีรัมย์นะครับ วันนี้นะครับผมพาเพื่อนๆนะครับมา ทำความรู้จักกับอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ก็คือรุ่น CB 500F นะครับผมรุ่นนี้เป็นรถ Naked นะครับ ที่ผมจะพาทุกท่านมานะครับ ก็คือ วันนี้จะมาแจ้งโปรโมชั่นนะครับ ดีๆสำหรับลูกค้าที่สนใจรถรุ่นนี้อยู่นะครับผมตอนนี้เรามีโปรโมชั่นพิเศษเฉพาะเดือนนี้เลยนะครับผม นี่ครับ CB 500F ปี 2022 นะครับ เนี่ยครับ มีอยู่ 2 สีนะครับ รุ่นนี้จะมีสีดำนะครับ แล้วก็สีแดงนะครับ ความโดดเด่นนะครับของรถรุ่นนี้นะครับ ก็เป็นรถที่ขับง่ายนะครับ ขับง่ายใช้คล่องตัวนะครับ ในสภาวะ คับขันรถติดอะไรอย่างเงี้ยครับ ใช้ในเมืองนะครับ แล้วก็ท่านั่งนี่ก็จะไม่เมื่อยด้วยครับ ผมนั่งแบบสบายๆนะครับ ผมหลังตรงนะครับ ก้มอาจจะก้มนิดนิดหน่อยครับ จะไม่หมอบเหมือนกับสายสปอร์ตนะครับ ผม นี่ครับ สวยงามมากเลยนะครับ สีแดง ในส่วนของรถปีใหม่ๆนะครับ ในส่วนของ CB500F นะครับ ที่เพิ่มเข้ามาให้ครับ ก็จะเป็นโช้คหน้านะครับ upside down นะครับผม แล้วก็จานดิสคู่หน้านะครับ เนี่ยครับ รุ่นนี้จะออกเป็นแบบแนว street หน่อยนะครับ สวยครับ สำหรับใครที่ยังมองหารถรุ่นนี้อยู่นะครับผมเรามีโปรโมชั่นแคมเปญพิเศษเลยนะครับ เฉพาะเดือนนี้เลยนะครับ ท่านสามารถ รับรถนะครับ คันนี้ได้อยู่ที่ 4,540 บาทครับ ฟังไม่ผิดครับ 4,540 บาทครับ ส่วนรายละเอียดนะครับ เพื่อนๆสนใจนะครับว่า เฮ้ยทำไมรับรถน้อยจังเลยรุ่นนี้นะครับ แล้วค่างวดเท่าไหร่ ค่างวดอยู่ที่ 3,846 บาท ถ้าอยากทราบรายละเอียดนะครับ เพื่อนๆทักถามกันเข้ามาเลยได้นะครับผม ทักถามมาเลยครับผมเดี๋ยวผมจะส่ง เป็น ID Line นะครับแล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะครับลูกค้าสามารถสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับ ในส่วนของผู้ซื้อนะครับต้องใช้เอกสารอะไรบ้างนะครับขอให้ท่านมีรายได้นะครับ ก็คือรายได้หลักนะครับก็คือ ให้ได้ประมาณ3เท่าของค่างวดแค่นั้นเองครับ ท่านก็ออกได้แล้วนะครับ ปรึกษาผมได้เลยนะครับผมยินดีให้คำปรึกษาครับเพราะว่าผมเป็นที่ปรึกษาการขายอยู่แล้วครับ ยังไงจะช่วยดันทุกเคสให้กับลูกค้าแน่นอนครับผม อยากทราบค่าตัวราคาคันนี้อยู่ที่เท่าไหร่ 214,700 บาทนะครับ ยังไงเพื่อนๆสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับขอย้ำอีกรอบหนึ่งนะครับ ดาวอยู่ที่ 4,540 บาท ค่างวดอยู่ที่ 3,846 บาทนะครับ ยังไงสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ส่วนคลิปหน้านะครับเดี๋ยวผมจะเอารุ่นไหนมาทำโปรโมชั่นให้กับเพื่อนๆนะครับ เดี๋ยวคอยติดตามกันนะครับผมส่วนคันวันนี้นะครับผม ยังไงก็ฝาก CB500F ไว้ด้วยนะครับผมใครสนใจนะครับที่หารถ Big Bike ใช้อยู่นะครับมาที่ศูนย์ Honda Big Wing บุรีรัมย์ได้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวมาเจอกันนะครับมาพบกับผมนะครับนิวช่องสาย24หรือที่ปรึกษาการขายชื่อนิวนะครับผม
Buying everything, see you in the next life, have to be a better me.
วันนี้ต้องขอตัว ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. 'Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. I'm kinda stuck between a rock and a hard place. Do I work hard or live at my pace? You're only young once, yeah, that's all great. But I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine. Wait, no, it's living with no shame. Wait, no, it's sleeping in on Sundays. I guess it's different for each of us, and that's okay. Well, I just wanna be happy. How to get there? Glad that you asked me. I think it's different for everyone. Some of us need work, others need fun. Some of us need purpose to overcome. But try to do what you love when it's said and done. 'Cause there's so many differences in each of us. Trust your gut, it can show you what you want. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah.